นี่นะคะก็คือ Memo ก็มาอยู่จุดที่ดินสไลด์ลงแล้วนะคะ ทุกคนอย่างที่หลายๆคนอยากเห็นนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เอาไม่ชอบปาสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Memo ก็จะพามาดูดินที่สไลด์ลงที่ Memo เอาลงนะคะ ในช่วงฤดูฝนหนักค่ะ มันก็มีดินสไลด์ลงเข้าในนาของเราท่วมเลยนะคะ มีคนอยากเห็นว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูค่ะ ตอนนี้ Memo ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่เลยนี่ค่ะทุกคนก็คือที่เราเหยียบตรงนี้มันคือที่น้ำเข้านะคะ แล้วก็ดินสไลด์ลงดินมันอยู่ข้างบนโน่นนะคะ ปกติมันจะสไลด์ทุกปีค่ะ แต่ว่าปีนี้ฝนตกหนักกว่าเดิมตกติดต่อกันประมาณหนึ่งคืนถึงสองคืนเลยนะคะ ก็เลยทำให้ดินถล่มถล่มสไลด์ลงเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะมันคือตรงนี้นะคะที่ดินสไลด์ลงค่ะ ที่หลายคนอยากเห็นว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะคะ มาดูเอ่อให้ชมเลยค่ะว่า ช่วงหน้าฝนน้ำก็จะเชี่ยวมากตรงนี้ แต่ว่าวันนี้ไม่มีน้ำเนาะไม่มีฝนด้วยนี่ค่ะ มันจะสไลด์ลง ซึ่งตรงนี้มันสไลด์ลงทุกปีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าปีนี้ฝนตกหนัก แล้วก็ติดต่อกันนานๆมากค่ะ ทุกคนก็เลยทำให้ดินสไลด์ลงเยอะกว่าเดิมทับแม่น้ำนี้นะคะ ก็เลย ล้นออกมาข้างนอกค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เข้ามาในนาของเราแบบนี้เลยนะคะทำให้ทรายเข้านาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือแม่นะคะ ก็กำลังจะเอา เนี่ยค่ะ Memo ก็มาช่วยแม่เหมือนกัน เอาไม้นี่ออกค่ะ แล้วก็ทรายนี่คือเราทำไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะมันมันขึ้นทุกปีเลยค่ะทรายแต่เราเราต้องเอาแค่ไม้ออกนะคะเรามาดูข้าวค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเมื่อกี้ Memo เหยียบลงไปเนี่ยมันลึกมากเลยนะคะทรายตรงเนี้ยนี่ค่ะลึกมากเลยนะคะ ข้าวของเราก็จะเสียหายแบบนี้ค่ะ ก็คือ ไม่มีรวงข้าวออกมา หรือว่าบางอันก็คือโดนทับเลยนะคะ โดนทรายทับเลยนี่ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือเราทำให้มันสูงขึ้นนะคะ ให้มันสูงขึ้นนิดหนึ่งเพื่อที่แบบน้ำมันจะได้เข้ามา ฮะ ก็คือแบบเนี้ยค่ะ ทุกคนตรงเนี้ยมันจะสไลด์ลงทุกปี แต่ว่าเราจะจะให้มันสไลด์ลงจนถึงขั้นสุดท้าย จนตัวมันมันครบไอ้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันวนไปที่ฝั่งโน้นนะคะ ซึ่งฝั่งเนี้ยถ้าถ้าเจอการสองฝั่งอ่ะก็คือตรงนี้มันจะได้น้ำมันจะได้ไม่ไหล น้ำก็จะได้ไหลมาฝั่งนี้ค่ะ ก็คือเปลี่ยนทิศทางของน้ำเลย แต่ว่าปีนี้มันสไลด์แบบกระทันหันเกินค่ะ แบบหนักมากเลยนะคะ ก็เลยแบบว่า เข้านาเต็มที่เลยค่ะ นี่ แล้วก็เสียหาย เสียหายทุกปี แต่ว่าปีนี้คือหนักกว่าเดิม น้ำตกหนัก เอ้น้ำฝนตกหนักเนาะอย่างที่บอกเลย ข้าวของเราปีนี้มันก็ไม่สวยเหมือนข้าวพันธุ์ก่อนก่อนที่เราหว่านนะคะ ปีนี้ก็คือเราอ่ะแม่แม่บอกว่าปีนี้คือหว่านข้าวที่มัน อ่าอะไรนะต้นเตี้ย แต่สุดท้ายทุกคนดูดิ ต้นสูงมาก สูงกว่าแม่อีกนะคะ นี่ค่ะ สูงกว่าแม่อีก <laughs> สูงมากเลยอ่ะ ต้นเอ่อต้นข้าวพันธุ์นี้นะคะ มันจะรวงรวงข้าวมันจะ เหลืองช้ามากค่ะ ถ้าปีก่อนๆนี่ตอนนี้ก็คือมันออกเหลืองๆแล้ว แต่ว่าปีนี้คือมันยังไม่เหลืองนิดสักนิดเลยอะ่ะเพิ่งออกรวงอาอาเตอร์นออาอาเตอร์เคลนะโมเนาะ อาเกล่าอ่านอดูเนาะ นี่ค่ะ